นกพงศกรจับมือดอกเหมยเพ็ญนภาสร้างวงหมอลำซิ่งเสียงวิหคเพิ่มทางเลือกให้เจ้าภาพใช้สอย คอหมอลำเตรียมเฮเพราะล่าสุดพระเอกหมอลำชื่อดังนกพงศกรจับมือดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขเจ้าของฉายาหมอลำซิ่งสดิ้งบ่อมีพะไทยผุดโปรเจกต์ใหม่แกะกล่องด้วยการสร้างวงหมอลำซิ่งเสียงวิหคเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเจ้าภาพโดยนกเผยว่าพี่เหมยคือพี่สาวที่ร่วมทุกข์ก็ร่วมสุขกับนกมาทุกช่วงเวลาเป็นพี่ที่รู้ใจที่สุดและก่อนหน้านี้เราก็เคยได้แสดงร่วมกันมาหลายงานในส่วนของด้านเวทีนั้นแสงสีเสียงงานนี้นกลงทุนไปอีกหกล้านบาท ซึ่งยังไม่เคยมีวงหมอลำซิ่งที่เป็น feel หมอลำหมู่ที่ต้องใช้แดนเซอร์ สี่สิบถึงห้าสิบ คน นกอยากเห็นภาพนี้ว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนกอยากทำให้เสียงวิหคเป็นแบรนด์ที่ครบทุกด้านของหมอลำคือลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นลำซิ่งและรถแห่เจ้าภาพสามารถเลือกได้ทุกการแสดงจบที่เสียงวิหคได้เลยครับ ในเรื่องของการแบ่งเวลารับงานนั้นนกบอกว่าลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นของหมอลำเสียงวิหคเป็นหลัก ส่วนลำซิ่งเสียงวิหคให้พี่เหมยเป็นหัวหน้าในการแสดงและรับงานนกจะเป็นคนเบื้องหลังทำสคริปต์ production ทั้งหมดถ้าเจ้าภาพต้องการให้นกแสดงด้วยเราต้องมีการคุยเรื่องเวลาว่าจะขยับได้แบบไหนนกก็จะไปขึ้นเวทีแสดงกับพี่เหมยได้ครับฝากเจ้าภาพนะครับคิดถึงลำซิ่งให้มีชื่อเสียงวิคลำซิ่งปิ๊งขึ้นมาในความคิดอยากให้ลองใช้บริการด้วยครับใน entertain